เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Fish Story นะครับผมก็เป็นเรื่องราวของปลานะครับผมตามชื่อเกมเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลุย เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหนสักแห่งในเขตร้อนบนท้องฟ้าใกล้ทะเลสาบขนาดใหญ่ปรากฏแสงสว่างจ้าจนมองเห็นได้แม้อยู่ใต้น้ำจากนั้นมีบางอย่างตกลงมาจากท้องฟ้าและทำให้ปลาตกใจพลเรือนของทะเลสาบทั้งหมดกระจัดกระจายไปตามแม่น้ำและลำธารลึกขนาดใหญ่ก็คือเหมือนท้องฟ้าเนี่ยมีแสงอะไรประหลาดประหลาดไม่รู้นะครับผมส่องลงมาที่ทะเลนะครับสามารถมองเห็นได้แบบว่าอยู่แบบลึกๆเลยอยู่ลึกเลยเราสามารถที่แบบว่ามองขึ้นจากใต้ทะเลขึ้นไปก็คือยังเห็นแสงนั้นอยู่นะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันคือแสงอะไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไรกันแน่นะฮะไป เฮ้ยเล่นยังไงเดี๋ยว อ๋อ AD เรียบร้อยแล้วเขาว่าอยู่ข้างล่างนะฮะ รอ แอปเปิลเหรอ ของกินอาหารกินไม่ได้เฮ้ยกล้วยกินได้ถังกินไม่ได้ ขวานกินไม่ได้โอเคมา ค้อนเอ้ยขวานจักรยานกินไม่ได้ฮะเฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์สวย กีตาร์กินไม่ได้แล้วก็ มีเฮ้ยถังน้ำมันไม่ได้กินไม่ได้รอครับรอแล้วโอ้โหอยู่ไกลจัดไปไม่ถึง โอ้โหระเบิดไม่ได้ มีใกล้ๆไหม โอ้อาหารหน่อยอาหารหน่อยขออาหารหน่อยเฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์โอ้โห รอตาย จะชนะโอ้ยได้คิดตัน เอาไว้ทำอะไรอ่ะ หนึ่งในผู้หลบหนีคือเกาะแนวปะการังว่องไวทุกคืนเดือนหงายเขาจะว่ายน้ำไปที่ขอบสระโผล่หัวขึ้นมาจากน้ำแล้วมองดูเศษซากที่ตกลงมาจากท้องฟ้ารูปร่างและสีของแสงไฟบนท้องฟ้าทำให้เขานึกถึงเรื่องราวของคุณปู่เกี่ยวกับคริสตันในถ้ำแห่งหนึ่งใกล้บ้านของพวกเขา เอ้ยข้าวโพดกินไม่ทันไวเกิน อยู่ไหนนะ ปลากระป๋องกินไม่ได้โหเครื่องปั่นไฟมาด้วย เดี๋ยวนะ แล้วใครเอาของมาทิ้งเนี่ยเฮ้ยแครอทแดงโอ้โหขอบคุณ หนังสือ ไม่ได้ หลบไปหมด เฮ้ยอาหารโอ้ชีสชิ้นเบลเลอร์โอ้โหอิ่มอันนี้อิ่มเลยนะฮะชิ้นเดียวนี่คือแบบอยู่ได้ทั้งวัน รอก่อน ไม้กวาดกินไม่ได้นึกว่าชีสเห็นเหลืองๆเหมือนกันเฮ้ยแครอทแดงอู้นี่กินไม่ได้เครื่องปั่นไฟ หลบไปดีครับหลบไปดี เราต้องหลบไปได้นะฮะตอนนี้ ถังน้ำมันไม่ได้ airdrop เฮ้ยชีสโอ้โห มันหมิ่นมากมันหมิ่นมาก หมิ่นมาก เฮ้ยอาหารจะหมดแล้ว เอ้า ชนะเหรอ คุณได้รับชัยชนะ ชนะเฉยเลยลากูลพบกับน้ำขุ่นและเสียงก้องกังวานแต่แม้ในความขุ่นนี้ฮีโร่ของเราสังเกตเห็นและช่วยปลาสีน้ำเงินซึ่งกำลังดิ้นรนด้วยกำลังสุดท้ายที่ถูกกดด้วย เศษซากบนท้องฟ้าฮีโร่ของเราบอกเธอเกี่ยวกับถ้ำที่มีคริสตัลเรื่องราวไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจเป็นพิเศษแต่น่าประหลาดใจที่ปลาสีน้ำเงินตกลงที่จะว่ายน้ำด้วยกันในทันทีเฮ้ย เอ้ย ทัน กินปืนได้ไหมแบบว่าปลาถือปืนอะไรเงี้ยไม่ได้เนาะ มัน <laughs> จะแปลก อาหารมันหมดเร็วขึ้นปะเนี่ย ลองเล็งดีๆเฮ้ยโอ้โหโดนัท ไม่ทัน โดนัทไปแล้วโดนัทยังมีรูหล่นมาแถบนี้บ้างได้ไหม เฮ้ยองุ่นโอ้รอตาย รอตายแล้วครับโอ้เกือบไปแล้ว รอก่อนนะ เอาละ ไหนว่า ของกินหน่อยกินเฮ้ยโดนัทไม่พลาดดอกนี้เต็มเต็มหัวเลยเอาละครับรอวันนี้รอมันหล่นมาอีก มีอีกไหมของกินแต่ของกินเรายังเหลือๆอยู่นะตอนนี้นะครับ เฮ้ยองุ่นไม่พลาดเหมือนกัน โดนอันนี้ โดนกินแล้วก็รอฮะรอ เฮ้ยปิโน หลบไม่พ้นเอาละ รอฮะโอ้โหน้ำมะพร้าวหล่นทางนู้นเหรอ น้ำมะพร้าว เฮ้ยเอ้ยเอ้ย โล่งๆเนี่ยล่วงมามั่งดิ ผ่านผ่านแล้วฮีโร่ของเราว่ายไปตามด้านล่างและค้นหาถ้ำในขณะที่ปลาสีน้ำเงินวนอยู่เหนือเขาและเฝ้าดูขยะและศัตรูที่ตกลงมาพวกมันค่อยๆเคลือบคลานไปยังถิ่นฐานของฮีโร่ของเราโดยมีขยะมากขึ้นเรื่อยๆความแข็งแกร่งและอาหารน้อยลงเรื่อยๆเอาละครับเหมือนว่าอาหารเราจะน้อยลงแล้วนะครับผม เรามาดูกันว่าจะเป็นไงต่อนะฮะไป เอาแล้วอาหารเราจะไม่มีกินแล้ว อยู่ให้รอดนะ ดื้อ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  โอ้โหดูครับ เนี่ยถ้าเราโอ้โหดูครับเรียบร้อยไปแล้ว1ชิ้น <laughs> คือเราเดาไม่ได้เลยว่ามันจะร่วงมาตรงไหนนะครับ มาอีกชิ้นหนึ่งขอได้ไหมแถวๆเนี้ย อยู่ไหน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  เฮ้ยโอ้โหดีนะตาไวมองเห็นทันเอาละครับเราต้องจับจ้องให้ดีนะครับ จับจ้องทั้งของที่ร่วงลงมาด้วยนะครับแล้วก็จับจ้อง อาหารเราด้วยนะครับ เราต้องสังเกตที่ดีๆนะครับจังหวะนี้เราจะสามารถได้หรือเปล่านะครับเราจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะครับเรามารอลุ้นกันนะตอนนี้ เอาละครับเราใจเย็นนะเราต้อง มองดูดีๆครับ มองดูดีๆ จังหวะนี้ หลบได้อยู่เฮ้ยหลบได้โอ้โหหลบได้แล้วก็ไปเจออาหารแบบพอดีพอดีอุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วโดนแล้วเราโดนแล้ว โดนไปหนึ่งที ยังไม่ตาย เราเล่นมุมแคบไงเราเล่นมุมแคบเฮ้ยโอ้ยโดนัทยังมีรูไปแล้ว ไปแล้วเอาละล้อใหม่ก็ได้10 วิน่าจะทันอยู่ น่าจะไหวอยู่ลงมาหน่อยลงมาหน่อยอะไรก็ได้อะไรก็ได้ของกิน เร็วๆ9เฮ้ยโอ้ทันปะผ่านพอดีปะ ผ่านพอดีครับโอ้โหเกือบไปแล้ว <laughs> ที่จุดแวะพักแห่งหนึ่งปาบูฟิสได้แบ่งปันข้อมูลสังเกตว่าวัตถุแวววาวที่กินได้ก็ทำให้แข็งแรงขึ้นเช่นกันขวัญกำลังใจของทีม ก็สูงขึ้นกว่าเดิมเนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นไหนอะมันแวววาวยังไง ต้นคริสต์มาสไม่ใช่คริสต์มาส ลวงใส่หัวนี่แตกเลยนะ ประตู ไหนเอ่ย เฮ้ย อันไหนอะเฮ้ยโอ้โหองุ่น ไม่นะ องุ่นไปแล้วโอ้ โล่งๆจังหวะนี้ล่วงมาสักอันเถอะ โอ้โหอาหารขอสักชิ้นหนึ่ง เฮ้ยไอติมโอ้ยได้แม่นอยู่แม่นอยู่ยังแม่นอยู่ครับตอนนี้เราสามารถเอาชีวิตรอดไปได้หรือเปล่าเนี่ยครับอันไหนอะมันแวววาวตรงไหนอะ ยังไม่เห็นเลยตอนนี้ครับเรากำลัง ดูอยู่ว่า เราจะสามารถเอ้ยแตงโมไปแล้ว ตาเห็นนะแต่มันไปไม่ทัน <laughs> โอ้16 วิโอ้โหทันไหมเนี่ย ทันหรือเปล่าจังหวะนี้ มันหล่นเร็วมากของเฮ้ยองุ่นโอ้โหองุ่นชิ้นที่2ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้เด้อ เอาละครับจังหวะนี้เราต้องดูดีๆนะครับว่าเราจะสามารถเอารอดไปหรือเปล่าเนี่ยเอาตัวรอดได้หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้เรากำลังเข้าสู่โอ้โหแตงโมมาพอดีเป๊ะเราโชคดีจัดเลยที่หลบถูกที่นะครับเหลือเพียง20 กว่าวิเท่านั้นเราก็จะสามารถผ่านไปได้แล้วอีกนิดเดียวนะปลาน้อยนิดเดียวนิดเดียวเราจะสามารถผ่านไปได้แล้วฮะอันนี้อุ้ย โดนได้ยังไง ดิฉัน โดนอย่างนั้นเหรอ ล่วงมาอย่างเงี้ยไหมหน่อยได้ไหม เฮ้ยโดนไหมเนี่ย อุ้ย รอดมาได้ไงเนี่ย เสียงที่เข้าใจยากนั่นใกล้ชิดและใกล้ชิดมากขึ้น เหมือนมีเสียงอะไรบางอย่างใกล้ๆเข้ามานะผมไม่รู้ว่าคืออะไรกันเดี๋ยวเราไปดูนะครับ อะไรอะเอ้ย กินก่อนเลยเจอส้ม อะไรอ่ะมันมีอะไรไม่รู้ขึ้นมา โอ้มีกล้องมีอะไรเลยร่วงเต็มหมดเลย เฮ้ยอิดกินไม่ได้อันนี้กินได้โอเค ยังอยู่ได้อยู่ครับยังอยู่ได้ของเริ่มร่วงมาแบบว่าโคตรถี่ตอนนี้เรากำลังแบบว่าหลบแบบว่า ซิกแซกนะครับ หลบซ้ายหลบขวาหุ่น100 กว่าวินะเนี่ยคือแบบเราต้องหาอาหารแบบเยอะมากนะครับ โอ้ไม่ทันนะตรงนี้ เสียดาย ไม่เป็นไรเรามาอยู่ฝั่งนี้ มันต้องมีสักอันนึงอะร่วงมาฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้มันก็ได้ ฝั่งนี้มันก็ได้พี่ โอ้ไม่มีอาหารร่วงโอ้โหร่วงแต่ฝั่งนู้นเหรอ ร่วงแต่ฝั่งนู้นโอ้โหงี้ก็แพ้ดี หมดแล้วมั้งเนี่ย อ๋ออาหารหมด อดกิน อย่างต่อครับมาต่อมาต่อ ตอนนี้เราเนี่ย ร่วงแถบนี้เยอะร่วงแถบนี้เยอะแล้วก็อยู่แถบนี้แหละ รอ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 เลยวันนี้ แถบนี้เยอะเราต้องรอนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ pattern เดิมด้วยเฮ้ยโอ้โหนอกจากจะไม่ได้อาหารแล้วเจ็บตัวอีกด้วยเราอะ17 วิอย่างนั้นเหรอ เอาละ รอรอ มาอีกมาอีกโอ้9 วิทันหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนจะได้อยู่ครับโอ้ยังรอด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  ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ เอาละครับรออาหารล่วงมาเราจะสามารถรอดไปได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เรา เวล5ละด่านเวล5นะฮะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ทั้งเจ็บทั้งได้กิน <laughs> ทั้งเจ็บทั้งได้กิน หมดแล้วมั้งเนี่ย ตรงนี้ร่วงเยอะมากอาหารนะ ไม่ร่วงตรงนู้นบ้างอะกลางๆอะไรเงี้ย เฮ้ยอาหารเกือบไปแล้วไหมล่ะเกือบไปแล้วไหมล่ะ เกือบไปแล้วเอาละเราต้องรอนะฮะจังหวะนี้ ต้องมีอะไรร่วงมาอีกแน่ทางฝั่งนี้ร่วงเยอะมากเนี่ยทางฝั่งขวาของเราเนี่ยผมอาหารร่วงเยอะมากแต่ไม่รู้ว่าเราจะสามารถทนได้นานแค่ไหน เสียอาหารไป1 ชิ้นแล้ว20 วิ ทันหรือเปล่าทางฝั่งนี้ หลบไปทีครับ ได้หรือเปล่าฮะอาหาร มา เฮ้ย โอ้โหได้พอดีโอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่เรายังไม่ไปเรายังไม่ไป <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ครับ จังหวะนี้เราต้องดูดีๆครับผมสายตาต้องจับจ้องนะฮะ มองซ้ายมองขวาให้ดีครับและนี่ครับผมโอ้โหพอดีเป๊ะครับผม เฮ้ยเราว่าเราน่าจะรอดนะถ้าเราหลบได้เรื่อยๆนะครับผม เราต้องค่อยๆแล้วฮะตอนนี้ต้องบรรจง เอาละ ค่อยๆหลบค่อยๆหลบใจเย็นนะใจเย็นนะเฮ้ยโอ้โห อย่างนี้เราลอยลำแล้วเนี่ยสบายแล้วฮะตอนนี้ โอ้โหเราแบบแม่นมากนะครับ เรารอแล้วตอนนี้ ไกลละไกลละผมว่าไกลละ10 วิ10 วิ10 วิ 10 วิ10 วิ เฮ้ย โอ้โห มาพอดีเป๊ะ เหลือเลยอันนี้ เหลือครับเรียบร้อยครับผมโอ้โห คุณพบคริสตัลแล้วไปต่อ เฮ้ยอะไรอ่ะ พบถ้ำแล้วมีวัตถุเรืองแสงอยู่ด้วยบรรลุเป้าหมาย อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวบอสเหรอเดี๋ยว <laughs> เจอบอส อะไรอ่ะเก็บคริสตัล อันไหนคริสตัล โอ้เอาอะไรครับบวกกับบอสละ บอสอ่ะบอส เจนบอส เราจะเก็บยังไงอ่ะ เอ้ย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 กินก่อนโอเค อ๋อนี่วะมันจะนับถอยหลังปะเราจะปล่อยอะไรมา เฮ้ยนี่ไง ยิงเรียบร้อยอุ้ย โอ้ยโดนจนได้12 วิ12 วิเท่านั้น ดูอาหารนะดูอาหาร อุ้ยโอ้พอดีขอบคุณสำหรับอาหารมื้อนี้เด้อเอาละครับจังหวะนี้เราจะสามารถที่จะจัดการเจ้าเอเลี่ยนได้หรือเปล่าเนี่ยที่แท้มันคือเอเลี่ยนนี่เองนะผม มา3 วิ3 วิใกล้ละใกล้ละครับผมใกล้ละใกล้ละมาอุ้ยโอ้พอดีเลยเราอยู่ตรงนั้นพอดี เรียบร้อยโดน ไม่ทัน3 วิ เราต้องรออาหารเลย อาหารมาครับอาหาร มา อาหารอยู่ไหน5 <laughs> วิทันปะเนี่ย เฮ้ยไม่ทันเหรอ เฮ้ยอาหารไม่มีอาหารหมดโอ้โหเรียบร้อยฮะ ตาย มาใหม่ไงแล้วเราก็มาอ้าว หลบอาหารซะงั้น เราต้องรอเลยฮะตอนนี้เราเสียอาหารไป1 ชิ้นละ เฮ้ยกล้วยเฮ้ยเอ้า โอ้โอ้ตายแน่ โอ้ เฮ้ยข้าวโพดโอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่วิยังไม่จบยังไม่จบ เกมยังไม่จบไง แล้วยิงไป1 ที แล้วได้กล้วยมีอีก1 ผลนะฮะเราต้องดูดีครับจังหวะนี้ยานบินกำลัง จะจับเราอ่ะที่แท้มันคือพวกเอเลี่ยนน่ะที่แบบว่าทิ้งพวกขยะลงมาเนี่ยใช่ไหมเนี่ย โอ้ ไอแสงนี่เอง ที่แท้มันคือแสงจากยานเอเลี่ยนเนี่ย อ้าวมาครบแล้วเตรียมเก็บเตรียมเก็บยิงไปอีกหนึ่ง16 วิเฮ้ยชิดโอ้โหทันพอดีโอ้โหเกือบไม่ทัน อุ้ยโดน โดน โดนโดน เจ็บแล้วเราอะโอ้โดนัทยังมีรูอีกแล้วมา จังหวะนี้เราได้ละ พร้อมพร้อมพร้อม เอียงเอียงมั้งมาฝั่งนี้มั้งฮะจังหวะนี้ เฮ้ย ทันปะไม่ทันเหรอโอ้โห เอ้า9 วิ โอ้โหอาหารมันจะมาทันไหมเนี่ย เฮ้ยไกลไป ไม่ทันแล้วล่ะครับ เฮ้อ แล้วเราก็ยังมาอีกไงเรายังไม่ยอมแพ้ เอาละสุดท้ายละ จบเกม เอาละ เอ็นเกมนะฮะ แต่วันนี้ข้าวโพดมาอิ่ม อิ่ม อิ่ม รอเลยเฮ้ยโดนัทโอ้เจ็บแต่ก็โอเคอยู่ จังหวะนี้คริสตัลเกิดโอ้โหเต็ม ยิงอุ้ยโอ้โห ไม่ได้ อาหารแล้วเรา สุขภาพไม่ดี stamina หมด มาใหม่ไงเราก็มาใหม่ครับ เอียงมาฝั่งนี้บ้าง เอาละเฮ้ยแครอทโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ แต่เจ็บ นะเราต้องแลกนะเราต้องแลกละเราต้องยอมแลกละ ได้อยู่ครับ หลบไม่ดีหลบซ้ายหลบขวาเนี่ย เฮ้ยได้ละได้ละคริสตัลมาละลองรอให้มันร่วงมาก่อน นั่นแหละเราโล่งๆเราโล่งๆ จังหวะโล่งๆนี้เราก็เก็บกินเลยครับเนี่ย เฮ้ยโอ้โหพอดี เป๊ะ เราต้องคอยดูแบบว่าอาหารด้วยนะครับว่ามันร่วงมาทางไหนนะครับ เฮ้ย พอดีขอบคุณมาก ตานี้มาดีมาก มายานบินอุ้ยโดนแต่ก็ยังได้อยู่ ยิง เฮ้ยตานี้เราแบบว่าอาหารเรายังเหลือๆนะ เฮ้ย อยู่นี่ ดีนะตาไวมองทัน เอาละครับเราต้องมองดีๆนะทุกคนจับตาให้ดีฮะว่าเราจะสามารถผ่านได้หรือเปล่าโดนัทยังมีรูมาอีกแล้วเอาละจังหวะนี้ เอาละรอครับรออีก4 วิเราจะได้ยิงอะเราจะได้ยิงคืนจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหยิงแต่ว่า เราก็เจ็บด้วยโอ้โหเราไปเก็บโดนัทไม่ทันนะ อีก9 วิ 9 วิมาหรือเปล่าเอ้ยกล้วยได้อยู่เรายังไม่ตายอะทุกคนเรายังรอดอยู่ครับ ตอนนี้ เรายังอยู่เรายังอยู่ เฮ้ยชิดโอ้โหเต็มเต็ม บอกเลยดอกนี้คุ้มดีไหม แล้วเกิดมาแล้วฮะแต่วันนี้ โอ้โหเก็บ2 อัน <laughs> เฮ้ยนัดเดียวคนเราจะผ่านแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอาเลยครับมาดูกันว่าเฮ้ย โอ้โหทันมาโอ้โหโคตรเร็วเลย ล่วงมาเราครับมันเริ่มเร็วแล้วมันเริ่มเร็วแล้วมันเริ่มจู๊เราละ9 วิ 8 วิ 8 วิฮะ ต้องปิดเกมนี้ได้ เอาละ เราจะไหวอยู่มั้ง ไหวอยู่มั้ง ตาสุดท้าย เรียบร้อยเป็นไง ตายเอเลี่ยน แต่ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮีโร่ของเราได้รับบาดเจ็บความแข็งแกร่งของเขาต่ำแม้แต่อาหารเรืองแสงก็หยุดทำงาน ลมหายใจสุดท้ายเขาดึงผลึกคริสตัลออกมาจากถ้ำและสลบไป โอ้สลบไปแล้วเป็นไงต่อฮะเรื่องราว เอ้า จบอ่ะ โอเคนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะฮะเรื่องราวของปลานะครับผมก็อาจจะงงงงงงงนะฮะ <laughs> แต่เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าแสงที่มันแบบว่าส่องมาจาก ข้างบน ผืนทะเลนะผมก็คือจานดาวเทียมของเอเลี่ยนนะครับผม นะฮะส่วนที่ของที่ตกลงมาน่าจะเป็นเพราะว่าพวกเอเลี่ยนนะครับผมมันทำอะไรอะแบบ โยนลงมาอะไรมาเนี่ยนะครับ ทำให้แบบว่าปลาทุกตัวเนี่ยแบบหนีออกไปหมดเลยก็เหลือแค่เรานะครับที่ยังอยู่ที่นี่นะครับ คอยที่จะช่วย ที่บ้านของเรานะครับผมก็คือใต้ทะเลของเรานะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับผมและผลสุดท้ายเราก็สามารถที่จะ เก็บคริสตัลนะครับผมแล้วก็จัดการ ยานเอเลี่ยนลงไปได้นะครับผมก็เรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะก็ถ้าชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับและคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน Goodbye ครับ